ภูมิใจมากครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็เล่นฟุตบอลมาก่อนครับแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยเล่นไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับก็พอมาเป็นหมอก็มีความตั้งใจตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าอยากจะมาเป็นหมอที่ดูแลนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติก็ถือว่าเป็นความฝันแล้วก็ความภาคภูมิใจสูงสุดครับแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มาทำงานทีมชาติทุกครั้ง ครับสวัสดีครับผมหมอทิมครับภัคพลอิสระไกรศิลป์ครับ ก็จริงๆแล้วต้องยอมรับตามตรงว่าในประเทศไทยเรายังไม่ได้มีหมอเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาที่ดูแลทีมกีฬาโดยตรงนะครับแต่ว่าในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอออร์โธปิดิกหรือว่าศัลยแพทย์กระดูกและข้อแล้วก็เรียนศึกษาต่อด้านเวชศาสตร์การกีฬาก็จะเป็นหมอผ่าตัดที่มีความเชี่ยวชาญรักษาการบาดเจ็บทางด้านกีฬาอย่างเช่นของผมก็จบมาทางด้านนี้หลักๆก็คือดูแลภาพรวมทางด้านสุขภาพของตัวนักกีฬาเป็นหลักนะครับแล้วก็ทางทีมงานสตาฟโค้ชด้วยนอกจากการบาดเจ็บแล้วที่เรามักจะพบกันบ่อยก็เรื่องการเจ็บป่วยด้วยนะครับนักกีฬาเป็นทีมอยู่ด้วยกันก็อาจจะมีคนที่เจ็บป่วยเพราะฉะนั้นในด้านการรักษาการวินิจฉัยก็จะเป็นหน้าที่หลักของแพทย์ประจำทีมก่อนฝึกซ้อมก็ทางทีมแพทย์ตัวแพทย์เองแล้วก็ทางนักกายภาพบำบัดฟิตเนสแล้วก็ตัวโค้ชอาจจะต้องคุยกันนะครับเพื่อจะให้ข้อมูลว่านักกีฬาแต่ละคนมีข้อจำกัดตรงไหนบ้างเช่นบางคนอาจจะมีการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยอยู่เราอาจจะต้องแยกออกมาหรือไม่สามารถที่จะซ้อมเต็มที่ได้ส่วนระหว่างการฝึกซ้อมก็คงเป็นทั่วไปก็คือดูดูโดยรวมว่ามีใครบาดเจ็บหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องดูแลรักษาเบื้องต้นหรือเปล่า ในในด้านการเป็นแพทย์ประจำทีมเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยก็คือให้การวินิจฉัยแล้วก็ให้คำแนะนำเหมือนให้ข้อมูลกับทางทีมงานโดยเฉพาะทางโค้ชแล้วก็ตัวนักเตะส่วนในแง่การตัดสินใจเนี่ยบางทีเราจะต้องมาคุยกันเพราะว่าแต่ละเคสแต่ละการบาดเจ็บมันไม่เหมือนกันผมยกตัวอย่างว่าแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเวลาผู้ป่วยมาหาเนี่ยโอเคการตัดสินใจของแพทย์อาจจะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดหรือว่าความเชื่อใจของผู้ป่วยเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่แต่พอมาอยู่ที่ทีมเนี่ยแพทย์อาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งแล้ว นักกีฬาเป็นอันดับหนึ่งที่เราต้องโฟกัสเพราะฉะนั้นมันมีกรณีที่เราตัดสินใจร่วมกันหรือมันมีกรณีที่โอเคแพทย์อาจจะต้อง save นักกีฬาสั่งห้ามหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดโอเคเป็นความปลอดภัยแน่นอนว่าตัดสินใจได้แต่บางอย่างมันมีความละเอียดละอ่อนที่เราต้องพูดคุยกันสุดท้ายแล้วก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างทีมแพทย์เองนักกีฬาแล้วก็โค้ช ต้องกล่าวถึงท่านอาจารย์ไพศาลจันทรพิทักษ์ท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายแพทย์ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับท่านเคยบอกผมอยู่เสมอว่าถ้าจะมาทำงานกับทีมชาติหรือจะมาทำงานกับกีฬาฟุตบอลเนี่ยคือต้องต้องรักแล้วก็สนใจมากเพราะว่าดูฟุตบอลเก้าสิบนาทีถ้าเกิดไม่ชอบไม่รักเนี่ยก็คงเบื่อนะครับการทำงานของแพทย์อยู่ที่ทีมกับอยู่ที่โรงพยาบาลมันคนละเรื่องคนละด้านกันเลยเพราะฉะนั้นคงคงต้องมีความสนใจแล้วก็มีใจรัก